สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 25 มกราคม 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,639.09 จุด ลดลงไป 1.45 จุด หรือว่าติดลบไป 0.09% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 84,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงานและก็กลุ่มอาหาร ส่วนแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร และก็กลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BBL บวกขึ้นมา 3.09% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรในปี 65 นี้จะโตแรงสุดในกลุ่มก็คือเติบโตกว่า 54% year on year ทางด้านของ SINGER วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.76% ก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะ spin off บริษัทลูกก็คือบริษัท SG Capital ก็อาจจะมีการ spin off เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงของไตรมาส 2 หรือว่าไตรมาส 3 ของปีนี้ ทางด้านของ ASK วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.11% ก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรในปี 64 แล้วก็ปี 65 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น เฉลี่ยปีละประมาณ 35% ทางด้านของ JWD วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.13% ก็คาดว่างบในปี 64 ที่ผ่านมานั้นจะเติบโตได้แรงถึงกว่า 90% ส่วนปี 65 นี้กำไรก็จะเติบโตได้อีก 10% ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากในทุกๆกลุ่มธุรกิจที่เติบโตได้ดี ทางด้านของ VNG วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.90% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 4 ปี 64 ที่ผ่านมานี้จะเติบโตได้ year on year ส่วนกำไรทั้งปี 64 ก็คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นเช่นกัน ส่วนแนวโน้มในปี 65 นี้ก็ยังจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ BRI วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.35% ก็ยังคงได้แรงหนุนจากเรื่องของผลประกอบการปี 64 ที่คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นเช่นกัน ทางด้านของโมโน วันนี้ราคาหุ้นฟื้นตัวขึ้นมาบวก 3.85% ก็เป็นการเก็งกำไรเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 64 แล้วก็ต่อเนื่องถึงไตรมาส 1 ปี 65 นี้ก็คาดว่าจะพลิกกลับมามีกำไรสุทธิได้ ทางด้านของ COM7 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.30% ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้ารายได้ในปี 65 นี้ว่าจะเติบโตได้ถึงกว่า 20% แล้วก็มีการเตรียมที่จะเปิดสาขาใหม่เพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า 150 ถึง 250 สาขาเลยทีเดียว ทางด้านของ Z หรือว่าสมบูรณ์ Advanced Technology วันนี้บวกขึ้นมา 4.57% ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดผลิตแล้วก็ยอดส่งออกรถยนต์ในเดือนธันวาคมปี 64 ที่ผ่านมานั้นพุ่งเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ Synnex วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.31% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 64 นั้นจะขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายสินค้า Apple ที่เติบโตได้ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ทางด้านของหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของปรีชาติดลบไปถึง 10.19% NC Housing ติดลบไป 9.05% Samco ติดลบไป 8.91% ซึ่งในวันนี้หุ้น Developer ที่เป็นรายเล็กๆนั้นก็ค่อนข้างจะปรับตัวลงไปแรง ส่วนหนึ่งน่าจะเป็น sentiment เชิงลบที่มาจากทางด้านของกระทรวงการคลังนั้นมีการยืนยันว่าในปีนี้ในส่วนของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นจะไม่มีการลดหย่อน 90% หรือว่าจะเสียแค่ 10% ของภาระภาษีเหมือนในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ก็เลยไปกดดันทางด้านของหุ้น Developer รายเล็กวันนี้ให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแรง ทางด้านของวิภาวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.97% คาดว่าเป็น sentiment เชิงลบที่มาจากกระแสข่าวจากทางด้านของสปสช.นั้นกำลังพิจารณายกเลิกการให้เงินอุดหนุนคนไข้โควิด -19 นั่นเอง ทางด้านของ SVT วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.72% ก็เป็นการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศข่าวว่าร่วมมือกับทางด้านของ Sun ในการเปิดตัวแฟรนไชส์ตู้สินค้าอัตโนมัติ ทางด้านของ VPO วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 6.31% ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นการเก็งกำไรกันเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มที่ปรับขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ